ปลั๊กพ่วงสามตาเสียบติดบ้างไม่ติดบ้างอย่าเพิ่งทิ้งแก้ไขอย่างไรมาดูพร้อมกันกับผมครับ สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับรายการช่างสามัญประจำบ้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการแก้ไขปลั๊กพ่วงสามตาแบบนี้นะครับเวลาเราเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าไปนะครับมันเหมือนจะติดๆดับๆนะครับผมปลั๊กไม่ค่อยแน่นนะครับให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับครับผมอันนี้ก็คือปลั๊กพ่วงสามตานะครับทุกๆบ้านน่าจะมีนะครับผมทีนี้เวลาเราเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับอันนี้เราจะเสียบปลั๊กพ่วงนะครับเปิดปุ๊บนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมให้สังเกตที่ไฟนะครับบางทีเราเสียบเข้าไปนะครับ นะมันไม่ค่อยติดเห็นไหมครับ มันหลวมนะครับ บางคนนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่ามีบางคนนะครับใช้วิธีการบีบนะครับตัวปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราแบบนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิดนะครับแก้ไขไม่ตรงจุดนะครับผมและอาจจะทำให้ปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานั้นเสียหายได้นะครับผมเพราะว่าเราบีบไปบีบมาอาจจะสายนะครับข้างในอาจจะขาดนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับการแก้ไขนะครับผมปลั๊กนะครับเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ถอดปลั๊กด้วยนะครับผมก่อนที่จะทำนะครับให้ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะครับดูในรูนะครับผมช่องเสียบปลั๊กจะเห็นว่าหน้าสัมผัสหรือแผ่นทองเหลืองข้างในนะครับจะถ่างออกนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับวิธีแก้ไขก็คือเราต้องแก้ไขที่ปลั๊กนะเต้ารับนี่นะครับไม่ใช่ปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเรานะครับผมก็ถอดออกครับนะครับทำการถอดออกนะครับ อย่าลืมนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับก่อนที่เราจะถอดนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ เปิดออกมานะครับ นะครับผมเมื่อเราเปิดออกมานะครับเราก็จะเจอกับตัวนี้นะครับเป็นหน้าสัมผัสนะครับเป็นตัวปลั๊กนะครับที่เวลาเสียบเข้ามาจะเป็นทองเหลืองนะครับตัวนี้ให้เรานะครับถอดขึ้นมานะครับ ถอดตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับจากนั้นนะครับ ให้เราทำการบีบนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับบีบเข้านะครับผม นะครับแล้วก็บีบตรงนี้เข้านะครับ เพราะว่าบางทีนะครับเราใช้ไปนานๆเข้านะครับแผ่นทองเหลืองตัวนี้ครับมันจะล้านะครับมันถ่างออกแล้วมันไม่ยอมหุบเข้าไปนะครับจึงทำให้เวลาเราเสียบปลั๊กนะครับไม่แน่นนะครับผมหลวมนะครับก็เลยเกิดอาการเสียบไม่ค่อยอยากจะติดนะครับเราก็ทำการนะครับดัดให้เขาเข้าไปนะครับ นะครับบีบนะครับ ทำเหมือนกันทุกตัวครับบีบเข้าไปนะครับ บีบนะครับบีบให้หุบเข้าครับ เหมือนกันครับตรงนี้บีบนะครับ บีบนะครับ แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปคืนที่เดิมครับ ทำสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับผม บีบนะครับบีบ สังเกตดูนะครับผมบีบเข้าไปแล้วก็จะหุบเข้านะครับเนี่ยเห็นไหมหุบเข้าไปแล้วนะครับ บีบตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับว่ามันถ่างออกเยอะนะครับผม บางทีเราใช้ไปนานๆนะครับเสียบเข้าเสียบออกบ่อยๆนะครับผม ก็จะเกิดอาการล้านะครับไม่ยอมคืนตัวเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็ นะครับแบบนี้บีบนะครับ บีบ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใส่คืนที่เดิมครับ แค่นี้ครับเราประกอบดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะประกอบคืนแล้วนะครับ ประกอบคืนเรียบร้อยนะครับทีนี้เราสังเกตดูนะครับตรงนี้ตรงรูตรงนี้เราจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวแผ่นทองเหลืองนะครับหนีบเข้ามาแบบนี้แล้วครับตอนแรกก่อนที่จะแก้ไขมันทางออกจนมองไม่เห็นนะครับถ้ามองลอดไปในช่องนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับเสียบปลั๊กให้ดูนะครับทุกคนสังเกตที่ไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับตอนนี้ไฟติดนะครับติดแล้ว นี่ทีนี้ผมจะเสียบตัวปลั๊กสามตานี้นะครับผมเสียบลงไป เห็นไหมครับเสียบลงไปนะครับอย่างนี้นะครับแน่นแล้วนะครับผม สมมติว่าผมเสียบหัวแรงอันนี้หัวแรงนะครับผมจะเสียบหัวแรงสังเกตไฟที่นี่นะครับ เห็นไหมครับแน่นนะครับ เนี่ยแน่นกว่าเดิมนะครับผม นี่ครับ แน่นแล้วนะครับทุกปลั๊กนะครับ แล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองปลั๊กแบบขากลมให้ดูนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบขากลมนะครับเสียบดูนะครับทีนี้เสียบดู นะครับ แน่นนะครับ แบบนี้นะครับ แน่นนะครับ แน่นนะครับ ทีนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมครับผมก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับแนวทางการแก้ไขนะครับก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีคำแนะนำหรือคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผมหรือว่าใครนะครับอยากให้ผมซ่อมหรือทำอะไรให้ดูเป็นแนวทางก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกันครับผมถ้ามีโอกาสผมก็จะรีบทำคลิปมาแชร์ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งด้านล่างนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ